คนไทบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาบุกป่าแทรดแคนตาแลนเด้อค่ะเด้อ ป่าเห็ดดำค่ะ แต่ว่าตัวนี้บ่แม่นเห็ดดำเด้อค่ะเด้อ ตามที่คนไทยเขาเอิ้นกันนะ คือว่าเห็ดขาส้มแหมค่ะ เห็ดขาส้ม หลายหลายค่ะ แต่ว่าราคาก็สิบ่คือกันกับเห็ดดำค่ะ เพราะว่าเห็ดตัวนี้น่ะ เขาจะมาเกิดอยู่ในน้ำ น้ำชุ่มๆ แหมค่ะ เฟิร์นชุ่มๆ นะคะ มันก็สิดูดเอาน้ำในจักหน่อย เขาเอิ้นเห็ดขาส้ม เดี๋ยวคนไทบ้าน ชาแนลสิดึงขึ้นมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ว่ามันขาส้มแบบใด มันสิต่างกันกับเห็ดขาดำ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ของนางก็สิเป็นสีส้ม ดึงหน่อยก็สิบ่รู้ ตัดขึ้นมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เขาสิบ่คือกัน เนี่ยค่ะ ลักษณะของเขา เปียกน้ำเลยล่ะค่ะ ตัวนี้ค่ะ หนักขนาด อยู่นี่ก็สิประมาณโลกว่าๆ เพราะว่าเขาสิมีความหนักของเขาอยู่ในตัวไหมคะ เขาสิ ตัวเนี้ยคือที่มันสิชื้นน้ำไหมคะ นี่ค่ะ เขาสิอยู่แบบนี้ค่ะ เบิ่งนี่ค่ะ ดอกน้อยๆ ก็ยังหลายอยู่เด้ค่ะ ที่คนไทบ้าน ชาแนลเฮ็ด เห็นบ่คะ ดอกน้อยๆ มันค่ะ ยามเฮาสิตัดนะคะ เฮาหยุมเอาจั่งซี้ค่ะ เฮาจับจั่งซี้ค่ะ เฮาก็ตัดเลยขานะ ขึ้นมาเฮาก็เอามีดแค่ว่าเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ขี้เหงื่อออก แค่นั้นก็คือใส่ได้เลยแหมค่ะ เห็ดตัวนี้มันสิง่าย แล้วมันก็เกิดอยู่กับคู่กับเห็ดดำแหมค่ะ นะคะ บ่ โอ้ย คักแน่ว่าคนไทบ้าน ชาแนลมื้อนี้แหมค่ะ การสิไปจุดหมายคืออีกตัวหนึ่งค่ะ เห็ดดำกะดอกใหญ่ๆ เด้ค่ะ นี่เห็ดดำเด้ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดดำค่ะ มันจะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ คนไทบ้าน ชาแนลก็สิรูดตัวนี้ลงจักหน่อย เพื่อจะได้ขายาวๆ เห็นบ่ค่ะ สีเขาจะต่างกันเด้ค่ะ เดี๋ยวคนไทบ้าน ชาแนลสิกลับไปหาขาส้มให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ว่ามันต่างกันบ่ แต่ว่ามันเก็บได้ซุเห็ดเด้ค่ะ มันเก็บได้ซุเห็ด สิไปให้เบิ่งความแตกต่างของมัน แต่ว่าตัวนี้น้ำหนักเขาดีกว่าเห็ดดำจักหน่อย เพราะว่าเห็ดดำนี่เห็นบ่ค่ะ ความแตกต่าง เห็ดสองสีนี่ค่ะ เห็ดดำตัวนี้ก็หนักอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาเกิดอยู่นำกันกับป่าเฟิร์นนั่น ตัวที่เห็ดขาส้มเกิดไหมคะ มันยามเฮาไปขายเฮาต้องแยกเด้ค่ะ เพราะราคาเขาบ่ท่อกันนะคะ คนซื้อมันก็สิให้เฮาแยกเห็นไหมคะ หลายหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวคนไทบ้านชาแนลใส่เบิ่ง อันคนไทบ้านชาแนลแยกถังที่แรกอะ ว่าสิถังข่าส้มกับอันเห็ดเหลืองอยู่นำกัน ที่ไหนได้ มาฮอดหม่องนี้อันคนไทบ้านชาแนลก็ใส่อันเห็ดดำไป กับอันเห็ดเหลืองเห็ดข่าส้มก็จักสิใส่หม่องใดบัดทีนี้ เดี๋ยวคนไทบ้านชาแนลถือมาสองถังกับอีกถุงหนึ่งนะคะ คนไทบ้านชาแนลก็สิเลือกออก เอาข่าส้มต่างหาก ข่าอันดำต่างหาก เห็นบ่ค่ะ อันนี้เห็ดดำเด้ค่ะ เห็ดดำค่ะ เนี่ยถ้าเจอกลุ่มมันก็จะเป็นจังซี่แหละค่ะ อยู่เทิงโน้นมันก็มีค่ะ แต่ว่ามันแห้ง เฮาไปขายเฮาก็บ่คุ้มแหมค่ะ คนไทบ้านชาแนลสิเอานี่ออกให้ อึบ ค่ะ พุ้นน่ะ ไหลไปคืองูน่ะค่ะ คนไทบ้านชาแนลสิอวยกล้องไปพุ้น ไปเลี้ยวไปไกลๆก็เห็นค่ะ เห็นบ่ค่ะ พุ้นน่ะค่ะ แพนกล้องไปเบิ่ง แต่ว่าไกลๆพุ้นคนไทบ้านชาแนลสิบ่แพนกล้องไปดอกค่ะ อัน มันก็สิลายตาจักหน่อยแหมค่ะ คนไทบ้านชาแนลก็สิให้เบิ่งแต่อันไกลๆเนี่ยค่ะ อันย่างไปอีกก็มีเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ เขาอยู่คืองูนี่แหละค่ะ เลื้อยอยู่ อันนี้ความชื้นมันได้ไงคะ มันก็เลยเกิดแหมค่ะ ความชื้นมันได้ อันเทิงโน้นน่ะ มันแห้ง น่าสงสารเขาจะตาย เฮาก็เก็บบ่ได้พร้อม อัน เฮาก็เลยอัน ย่างหาใจจ่ายจั่งซี้ แต่ว่าอัน บางคนเขาก็บ่ใคร่เข้าจั่งซี้แหมค่ะ ถ้าบ่เข้าอัน เห็ดมันก็แห้ง เฮาก็บ่ได้อันน้ำหนักแหมค่ะ เฮาก็เก็บบ่ได้พร้อมแหละ เขาก็ว่าเห็ดแห้งเก็บไว้หยัง เขาก็ว่าอีกแหละ แห้งก็แห้งแบบ บ่ค่ะ หลายหลายค่ะหม่องเนี่ย คักแน่ คนไทบ้านชาแนลก็สิย่างไปข้างในเบิ่ง ป๊าด ข้างในก็มีเด้ค่ะ คนไทบ้านชาแนลก็สิเก็บอยู่นำหมู่นี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็สิหาป่าแบบนี้ ลักษณะป่าแบบนี้ล่ะค่ะ คนไทบ้านชาแนลจั่งสิได้น้ำหนักมันค่ะ คักแน่ ทั้งเห็ดตาย เห็ดอันตายเบี้ย ทั้งเห็ดขยุวานเน่า เหม็นปวดหัวค่ะ ขยุวานเน่าก็ได้ค่ะ เออ คักแน่ ดีคือกันล่ะค่ะ คนไทบ้านชาแนลสิได้บ่ได้ย่างไปไส ได้ยินแต่เขาอันตัดไม้จอดๆๆๆอยู่ ก็ได้ยินเสียงอันรถแล่นตูดๆๆๆอยู่ค่ะ มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ใกล้ๆนี่ ย่างประมาณอัน 5 นาที เข้ามาในป่าเนี่ยค่ะ คนไทบ้านชาแนลบ่อยากไปไกลบ้าน มันแห้ง มันมีเห็ดอยู่ซุป่าล่ะค่ะ แต่มันแห้ง คนไทบ้านชาแนลก็เลยมานี่ค่ะ มาหากาแบบว่าหาใจจ่ายตีนเนินจั่งซี้แหมค่ะ มันก็สิโอเคแหน่จักหน่อย EP นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คนไทบ้านชาแนลด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง